สวัสดีครับนานาวันนี้ผมมาเจอวังของปลากระมังโดยบังเอิญนะครับกำลังกินพืชน้ำอยู่นะครับนี่ครับหมายตรงนี้ก็คือเป็นคลองส่งน้ำนี่เหยื่อที่เราจะใช้คือรำขนมปังนะครับปั้นแล้วก็เกี่ยวด้วยมันหมูนะครับเพื่อนๆนานะปั้นรำขนมปังพอประมาณนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็บีบเข้าไปนะครับผมให้แน่นนะครับแล้วก็กำให้แน่นเลยครับนานะครับผมนี่ครับ แล้วก็เกี่ยวด้วยมันหมูตุ้งติ้งตัวสุดท้ายนะครับผม วิธีเกี่ยวมันหมูก็จะประมาณนี้นะครับนานาครับเสร็จแล้วเราก็ตีลงไปได้เลยครับผมแล้วก็รอเวลานะครับรอให้ปลาได้กินเหยื่อที่เราตีลงไปนะครับแล้วเขาก็จะเข้ามากินเหยื่อเรานะครับผมนั่งรอไม่ถึง1นาทีปลายคันพร้อมกระดิ่งก็ดังขึ้นแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ไปวัดกันเลยครับผม มาแล้วครับปลากระมังตัวแรกของเราวันนี้ครับผมนี่ครับนี่ไซส์สวยๆเลยนะครับผมตัวแรกนะครับของหมายนี้นะครับมันหมูเราไม่ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับแค่เอามาจิ้มชุบน้ำที่มีอยู่นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเอาไปตกใหม่อีกครั้งได้เลยครับเป็นไงกันครับผมใช้เวลาตกอยู่ตรงนี้ประมาณ1ชั่วโมงเพราะฝนตกแล้วก็จะได้ปลาประมาณนี้นะครับนานาครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ